เชียร์ ฑิฆัมพรโดนยกเลิกงานเพราะถูกมองเป็นทอม หลังจากสาวเชียร์ ฑิฆัมพรได้ออกมาเปิดสถานะหัวใจว่าไม่ว่างแล้วแถมคนที่คุยอยู่ก็เป็นสาวนอกวงการ แต่ทว่าเธอกลับโดนยกเลิกงานหลังจากที่เคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยที่สาวเชียร์ได้เปิดเผยประมาณว่ามีงานอีกหนึ่งที่ติดต่อเราไว้แล้วพอดีบังเอิญไปทราบมา เหมือนมีอาจจะเป็นผู้ใหญ่ดูงานนี้หรืออะไรสักอย่างเขาบอกว่าเขาไม่อยากได้เชียร์เพราะเป็นทอมจะยกเลิกโดยที่มันแค่การสัมภาษณ์อันเดียวของเชียร์เลยถ้าวันนี้คุณพี่จะยกเลิกงานเชียร์เพราะเรื่องแค่นี้จริงๆไม่ติดเลย แต่ว่าอยากจะฝากอะไรถึงคุณพี่สักนิดสมมติว่าลูกหลานของพี่เองหรือคนที่เรารู้จักถ้าจะโดนยกเลิกงานหรือโดนไม่ให้โอกาสในการทำงานด้วยคำที่ว่าเขาเป็นทอมหรือเขามีความหลากหลายก็แค่อยากให้เขาคิดสักนิดหนึ่งว่ามันเป็นสิ่งที่เขาสมควรจะได้รับอย่างนั้นหรือเปล่าหรือมันเป็นเรื่องที่ต้องเอามาตัดสินในการทำอะไรบางอย่างหรือเปล่าเพราะเชียร์ก็รู้สึกว่าไม่
ได้เห็นด้วยกับความคิดนี้
เชียร์ ฑิฆัมพรโดนยกเลิกงานเพราะถูกมองเป็นทอม หลังจากสาวเชียร์ ฑิฆัมพรได้ออกมาเปิดสถานะหัวใจว่าไม่ว่างแล้วแถมคนที่คุยอยู่ก็เป็นสาวนอกวงการแต่ทว่าเธอกลับโดนยกเลิกงานหลังจากที่เคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยที่สาวเชียร์ได้เปิดเผยประมาณว่ามีงานอีกหนึ่งที่ติดต่อเราไว้แล้วพอดีบังเอิญไปทราบมา เหมือนมีอาจจะเป็นผู้ใหญ่ดูงานนี้หรืออะไรสักอย่างเขาบอกว่าเขาไม่อยากได้เชียร์เพราะเป็นทอมจะยกเลิกโดยที่มันแค่การสัมภาษณ์อันเดียวของเชียร์เลยถ้าวันนี้คุณพี่จะยกเลิกงานเชียร์เพราะเรื่องแค่นี้จริงๆไม่ติดเลย แต่ว่าอยากจะฝากอะไรถึงคุณพี่สักนิดสมมติว่าลูกหลานของพี่เองหรือคนที่เรารู้จักถ้าจะโดนยกเลิกงานหรือโดนไม่ให้โอกาสในการทำงานด้วยคำที่ว่าเขาเป็นทอมหรือเขามีความหลากหลายก็แค่อยากให้เขาคิดสักนิดหนึ่งว่ามันเป็นสิ่งที่เขาสมควรจะได้รับอย่างนั้นหรือเปล่าหรือมันเป็นเรื่องที่ต้องเอามาตัดสินในการทำอะไรบางอย่างหรือเปล่าเพราะเชียร์ก็รู้สึกว่าไม่
ได้เห็นด้วยกับความคิดนี้